นี่ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอีกนะ คืนนี้ก็รับแขกซะ
อ๋อ
อ้าวเออเออมึงเป็นไรเอื้อม
ฉันปวดท้อง
ปวดท้อง
ไม่เห็นรถหรือไงวะ
ขอขอโทษจ้ะพี่พอดีว่าหนูจะไปท่ารถอะจ้ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
จะไปไหน
พี่สาว เกิดอะไรขึ้น
น้องแวว น้องแวว ฉันต้องขอโทษพี่แรมจริงนะจ๊ะ ฉันคิดว่าพวกไอ้พุทธมันจะเอาตัวฉันกลับไปที่ช่อง
หน้าตาฉันคงเหมือนแม่เรามากสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ
ก็เจ๊สวยไง พี่เอื้อมไม่ต้องกลัวนะ ลองมาอยู่ไร่ราชันแล้วเนี่ยไม่มีใครกล้ามาเอาตัวพี่เอื้อมไปอีกเด็ดขาด
น้องแวว พี่ขอบคุณน้องแววมากนะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ